เสริมสร้างผู้แรกเชื่อ ภาระของการเสริมสร้างผู้แรกเชื่อ ในโยฮันบทที่ 10 เปิดเผยว่า พระเยซูทรงเป็นผู้เลี้ยงอันดีที่ได้สละชีวิตของพระองค์โดยกางเขน หลังจากนั้นพระองค์ได้เป็นขึ้น กลายเป็นพระวิญญาณนั้น ได้เสด็จมาหาเปโตรในโยฮันบทที่ 21 เพื่อมามอบหมายการปฏิบัติแห่งการเลี้ยงดูให้กับเปโตร หลังจากนั้นพระเยซูได้เสด็จสู่สวรรค์ทำการปฏิบัติฝ่ายสวรรค์ ส่วนเปโตรใน1เปโตรบทที่ 5 ข้อ 2 ก็บอกให้เรามองเห็นว่าผู้อาวุโสควรทำหน้าที่เลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าบนแผ่นดินโลก ร่วมมือกับการปฏิบัติฝ่ายสวรรค์ของพระคริสต์เพื่อเมื่อว่าพระองค์เสด็จกลับมาในฐานะผู้เลี้ยงใหญ่ก็จะประทานบำเหน็จให้แก่เรา ด้วยเหตุนี้พี่น้องทั้งหลาย เราต้องมีภาระในการเลี้ยงดูโดยเฉพาะผู้แรกเชื่อ ซึ่งเป็นลูกแกะที่อยู่ในฝูงแกะของพระเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ฝ่ายการงานได้จัดประชุมเสริมสร้างผู้แรกเชื่อรวม 24 ครั้ง ในกลุ่มประชุมพิเศษ 1 2 และ 3 สัปดาห์ละ 1 ครั้ง โดยข่าวสารทั้ง 24 ตอน มาจากฟื้นฟูยามเช้า การบำรุงเลี้ยงผู้แรกเชื่อเล่ม 1 และเล่ม 2 12 ตอน และแบบเรียนชีวิตเล่ม 1 อีก 12 ตอน ทุกวันองค์พระผู้เป็นเจ้า เวลา 19:30 น.ถึง 20:40 น.ด้วยเหตุนี้จึงขอเชิญชวนพี่น้องทั้งหลาย ร่วมกับผู้แรกเชื่อเข้าร่วมประชุมนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน ขอให้ทุกท่านได้รับการหล่อเลี้ยงและการเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์ทำให้ชีวิตเราเติบโตมากขึ้น เพื่อการก่อสร้างคริสตจักรกลายเป็นพระกายและคนใหม่คนเดียว ขั้นตอนการประชุม เข้ามาฟังข่าวสารทาง YouTube ทางช่องทางห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย คริสตจักรของพระเจ้าในกรุงเทพ เมื่อฟังข่าวสารจบสามารถเข้ามาแบ่งปันซึ่งกันและกัน ตามกลุ่มประชุมพิเศษในท้องถิ่นของท่าน คนละไม่เกิน 1 นาที ตามกลุ่มประชุมพิเศษ กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 สุดท้ายมีพี่น้องมาสรุปข่าวสาร และประกาศเวลาการประชุมครั้งต่อไป พี่น้องทั้งหลายสามารถเข้าร่วมฟังและแชร์คำพยานของพี่น้องได้ ทางช่องทาง YouTube เสริมสร้างผู้แรกเชื่อ ระหว่างวันจันทร์ถึงวันเสาร์ พี่น้องทั้งหลายสามารถเอาข่าวสาร วิดีโอ พยาน ถามตอบ ส่งไปให้ผู้เชื่อใหม่ที่พี่น้องทั้งหลายติดต่ออยู่ได้ 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 2 ถึง 3 จงเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางท่าน ดูแลเขาทั้งหลายตามพระเจ้า ไม่ใช่ด้วยฝืนใจทำ แต่ทำด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่ด้วยเห็นแก่ผลประโยชน์อันต่ำช้า แต่ด้วยใจร้อนรน และไม่ใช่เป็นเจ้านายที่ใช้อำนาจบังคับบัญชาทรัพย์สมบัติที่ทรงมอบหมายแก่ท่าน แต่จงเป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้น